สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเรียบร้อย แต่ผมยังไม่มีหมอ แค่นั้นเลย <laughs> ผมมีโรงพยาบาลพร้อม แต่ผมไม่มีหมออย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ ผมไม่มีหมอเลยสักคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอหมอเราเติบโตแป๊บนึง <laughs> หมอเราเพิ่งมาครับ รอรอหมอผมโตเป็นผู้ใหญ่แป๊บนึง <laughs> โอเค ถ้าดูจากปริมาณการใช้ออกซิเจนเนี่ย กับปริมาณการผลิตของเราอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะสุด limit ของสองเครื่องเนี่ย ก็คือได้เท่านี้แหละ แล้วก็เท่าที่ผมคำนวณแบบหยาบๆเลยนะ ตัวเล็กสิบตัวเนี่ยจะ support เครื่องผลิตออกซิเจนโดยอิเล็กโทรไลเซอร์เนี่ยได้หนึ่งเครื่องครับ แปลว่าเล็กสิบตัวเนี้ยผมสามารถสร้างได้อีกเครื่องหนึ่งโดยใช้น้ำจากตรงนี้ แต่ผมมองว่าผมตรงเนี้ยพื้นที่เรามันถูกจำกัดไปละ ผมมองว่าถ้าเราจะทำจริงเราควรจะหาที่ทำใหม่ ซึ่งซึ่งผมมองว่าตรงแถวๆนี้ค่อนข้างเหมาะเพราะว่ามันมีบ่อน้ำผมก็เล็งว่าว่าตรงตรงพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็น เอส พี โอ เอ็ม ขนาดมหึมาที่จะ support duplicant ทั้งดาวดวงนี้ ผมเดาว่า duplicant บนดาวดวงเนี้ยเต็มที่ผมน่าจะมีได้สักสี่สิบคนละมั้งแปดห้าสี่สิบใช่ต้องใช้ต้องใช้นี่ห้าเครื่องใช่ไหม แต่ว่านั่นแหละดูจากปริมาณน้ำเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยบ่อน้ำพวกนี้หนึ่งบ่อเนี่ยจะ support ตัวอิเล็กโทรไลเซอร์ได้สามเครื่องครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะ โดยโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยเราก็จะมีห้าทั้งหมดห้าเครื่อง แต่ผมสามารถขยายไปเพิ่มมากกว่านั้นได้ ถ้าเราจะขยาย เราเราอาจจะต้องหาพื้นที่ทำฟาร์มเล็กที่จริงจัง และจริงใจสักที่หนึ่ง ซึ่งซึ่งก็อาจจะเป็นบริเวณตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้ผมอาจจะทำเป็นฟาร์มเล็ก เป็นคอนโดมิเนียมเล็กที่แบบ วางแบบเล็กแบบเล็กหนึ่งเล็กสองเล็กสามเล็กสี่เล็กห้าชั้นละห้าตัวใช่ไหมหนึ่งปุ๊บปึ๊กลากลงมาจนถึงตรงนี้เลย เราได้กี่ชั้นไม่รู้ แต่เราได้ชั้นละหกตัว หกหนึ่งหกหกสองสิบสองนี่สามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบชั้นสิบเอ็ดชั้นสิบสองชั้น สิบสามชั้นโดยประมาณ สิบสามชั้น ชั้นละห้าตัวครับ เราได้เล็กประมาณหกสิบห้าตัว คูณเข้าไปด้วยหกสิบสี่เราจะได้น้ำแข็งประมาณวันละสี่ตัน ผมสามารถใช้ภูเขาไฟในการเปลี่ยนน้ำแข็งทั้งสี่ตันนี้ให้กลายเป็นน้ำ จากนั้นเอาน้ำพวกนี้ไปผลิตออกซิเจน ผมจะ support เครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์ได้อาหารหกร้อยเข้าไป เจ็ดเครื่องโดยประมาณ อิเล็กโทรไลเซอร์เจ็ดเครื่องจะถูก ใช้งานโดย duplicant เครื่องละแปดตัว เราจะ support duplicant ได้ห้าสิบห้าตัว จากจากโดยที่ใช้น้ำเกลือจากเล็กอย่างเดียว เราสามารถมี duplicant ได้ถึงห้าสิบห้าตัวบนดาวดวงนี้ The best นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ ผมยกให้เป็น the best ที่สุดของเกมนี้ละ คือผลิตน้ำจากเนื้อคิดดูแล้วกัน และอันนี้คือผลิตเนื้อจากน้ำโคตร combo นี่มันสุดยอด combo ชัดๆ ตอนนี้ผมว่าสำคัญที่สุดตอนนี้นะ ก็คือเราต้องมีลายผลิต พลาสติกก่อน ตอนนี้เรามี amber อยู่มหาศาลเลยครับ amber ที่ผมมีเนี่ย ให้ดู amber ที่ผมมี amber ที่ผมมีคือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ตันครับ ซึ่งผมจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นพลาสติกให้หมด โดยที่ อืม เราต้องมาคำนวณอีกไหมว่าเราจะใช้เครื่องผลิตพลาสติกกี่เครื่อง เพราะว่าอ่าเท่าดูจากประเมินประเมินจากต้นนี้หนึ่งต้น ผลิต amber ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ กิโลต่อหนึ่งต่อหนึ่งรอบก็คือ สิบสอง สิบสอง cycle เอา สองร้อยหกสิบสี่ หารด้วย สิบสอง ปึ้ง เหลือ ยี่สิบสอง กิโลต่อหนึ่ง cycle ต่อหนึ่งต้น ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย สิบสาม ต้นคูณด้วย สิบสาม เข้าไป สองร้อยแปดสิบหก กิโล ต่อหนึ่ง cycle นั่นหมายความว่าผมจะต้องใช้มันให้หมดโดยดูจากสูตรการคำนวณของการเปลี่ยนให้ amber เป็นเรซินก่อน อไปดูที่ Element Solid Amber Amber เนี่ยเราสามารถเอาไป heat up ที่ เก้าสิบห้า องศาเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นเรซินกับฟอสซิลได้ หนึ่งกิโลเนี่ยก็คือหนึ่ง แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเรซิน อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟอสซิล แต่ถ้าเราเอาเข้าเครื่องบดเนี่ยเราจะได้เรซินแค่ครึ่งเดียว จากจากทั้งหมด เพราะฉะนั้นแต่เราได้ทรายว่ะ นี่มันลายผลิตทรายนี่หว่า ลายผลิตทรายกับฟอสซิลครับ อืม เห็นไหมผมคำนวณเป๊ะไหมผมบอกแล้วว่า ต้นหนึ่งผลิต amber ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลต่อหนึ่ง cycle เป๊ะเวอร์เป็นไง แม้แต่เกมก็บอกไว้ เราจะกดเครื่องคิดเลขทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร มีอันไหนแบบมันกินมันชอบอันไหนกินอันไหนเป็นพิเศษไหมไม่ โอเค เพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าผมจะผลิตตัวนี้แหละ เราจะใช้ plant pulverizer ตัวนี้ครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ภูเขาไฟ จริงมันทำได้นะ ผมสามารถ heat up มันได้ แล้วก็จริงๆเรา heat up ให้มันเป็นน้ำได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเรซินเนี่ยสามารถให้ heat กระจนกลายเป็นไอน้ำกับ refined carbon ได้ อุ้ยแปลว่านี่คือลายผลิต ลายผลิต refined carbon โดยที่เปลี่ยนดินให้กลายเป็นน้ำนะเนี่ย โอ้ เพราะว่าต้นมิมิก้าเนี่ยใช้ใช้ดินเนี่ยถูกไหม ใช้ดิน สิบ กิโลต่อหนึ่ง cycle ส่วนตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนให้เรซินกลายเป็นน้ำได้ โดยอัตราส่วนก็คือถ้าเราเอาไปต้มเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นเรซินจาก หนึ่ง กิโลใช่ไหม เราได้เรซินแปดร้อย กรัม แล้ว ศูนย์จุดแปด กิโลเรซินเนี่ย เปลี่ยนแหละ เราจะได้น้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอ่ะกดเครื่องคิดเลขเลย แปด แปดร้อย กรัมของเรซินคูณด้วย เจ็ดสิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อย ก็คือ หกร้อย กรัมน้ำ หนึ่ง หนึ่ง กิโล amber เท่ากับ ศูนย์จุดหก กิโลน้ำเหรอ แล้วเมื่อกี้ สองแปดหก คูณด้วย ศูนย์จุดหก ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลจากการผลิตตรงนี้ ซึ่ง อืม น่าสนใจแฮะ หรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในวิธีการใช้ดินเพื่อผลิตน้ำอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อน อืม น่าสนใจมาก เป็น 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 Chain of Survival ที่ผมไม่คิดมาก่อนว่าเราจะทำได้ เอาดินไปผลิตน้ำ เครี reject ไปก่อนครับ เพราะว่าเราไม่มีออกซิเจนมา support duplicant เพิ่มละตอนนี้เนี่ย ออกซิเจนเราผลิตไม่ทัน ดูเหมือนว่าผมจะต้องเริ่มโปรเจกต์การผลิตออกซิเจนก่อนที่จะทำอย่างอื่น ผมว่าตอนนี้เราต้องเคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้ก่อนเพื่อผลิตออกซิเจน เพื่อที่ผมจะได้เอา duplicant มาเพิ่มได้ครับ โอเคผมตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวผมจะทำห้องสำหรับผลิตโพลิเมอร์ชั่วคราวไว้ที่ตรงนี้ครับ โอเค ไอเดียหลักๆของเราก็จะประมาณนี้ โอเค สำหรับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องมีเครื่องสำหรับหล่อเย็นตัว steam turbine ตัวนี้ด้วย แต่ว่า อืม ถ้าดูจากตรงเนี้ย เราต้องขยับตรงนี้ ผมลืมไปว่า อย่าลืมว่าเราต้องหล่อเย็น steam turbine ด้วย อันนี้คือจุดจุดแรกที่ผมลืมไป ผมทำตัวนี้แคบไปหน่อย เราไม่มีตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องขยายตัวนี้เพิ่ม จากนั้นเอาตรงนี้ออก แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นตัว thermo aquatuner เข้าไปแทน จากนั้นเราจะติดระบบหล่อเย็นแบบ built-in เข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ติด liquid detector ครับ วัดอุณหภูมิด้านใน จากนั้นเนี่ย ก็น่าจะต้องเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ให้เป็นสุญญากาศด้วย รู้สึกว่ามันจะไม่ชั่วคราวแล้วผมว่าถ้าผมทำเนี่ยมันจะกลายเป็น <laughs> มันจะกลายเป็นถาวรนะเนี่ย โอเค ช่างมัน ถาวรก็ถาวร โอเค สำหรับไอเดีย คร่าวๆก็จะเป็นประมาณ นี้ อันนี้คือไอเดียคร่าวๆของผม โอเค มีน้ำขาออก มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มีเซ็นเซอร์หรือยัง เซ็นเซอร์ หนึ่งตัว แล้วก็เป็นอัตโมอีกหนึ่งตัวสำหรับควบคุมปริมาณน้ำ ควบคุมปริมาณไอน้ำในนี้ อันนี้เอาไว้ปล่อยน้ำ อันนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ชุดสำหรับสร้างเป็นในนี้แบบง่ายๆ อันนี้คือชุดแบบง่ายๆ หลักการของมันก็คือเปลี่ยน amber ให้กลายเป็น พลาสติกครับ โอเค ทีนี้เราก็รอชุดนี้เสร็จ จากนั้นเนี่ย จริงๆ ชุดควบคุมอุณหภูมิเนี่ย เราผมมองว่าเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกแค่นั้นเอง <laughs> โอเค เออ ใช่ครับ ผมคิดไม่ออก ผมคิดออกแค่นี้แหละ ก็คือทำเครื่องนี้ไปเลย เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ผมมองว่า พื้นที่ตรงนี้เราเหลือครับ เราไม่ควรใช้พื้นที่ไปอย่างเปล่าประโยชน์ ตรงเนี้ยผมจะทำเป็น liquid lock จากนั้นก็จะติดประตูเข้าไปใช่ไหม เพื่อกั้นห้องสำหรับสร้างเป็น ตัวไอ้นี่โดยเฉพาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ที่เรามันก็จะเหลือ พอมันเหลือปุ๊บ ผมมองว่ามันจะไม่คุ้ม โรงไฟฟ้าเราเนี่ยต้องใช้ สอง power building ครับ กับ heavy duty เพราะฉะนั้น ผมมองว่าในเนี้ยจะต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นไฟฟ้าอย่างเช่นอันนี้เหรอ สวิตช์อันนี้ถ้าผมติดไปมันจะถือว่าเป็นไฟฟ้าไหม <laughs> เออ น่าสนใจแฮะ ทีนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเหลือ เพราะฉะนั้นผมมองว่า เอ๊ะ หรือว่าเราสามารถติดไอ้นี่เข้าไปได้อะ สักสองอัน จากนั้นก็เป็นตัวล้างมือครับตรงนี้ แล้วก็เป็นอัตโม น่าสนใจสุดๆ ทีนี้เราก็จะมีที่สำหรับผลิตตัวไอ้นี่ละ อ่ะ อัตโมไว้ตรงนี้แล้วกัน ไหน แล้วแชทก็จะบอกว่า ไหนพี่บอกว่าเอาแค่ชั่วคราวไง <laughs> ชั่วคราวครับ ชั่วคราวกึ่งถาวร แต่ได้จังผมต้องรีเจ็ค เอ๊ะ ผมลืม ผมว่าผมลืม ลืมเอาออกก็ดีเนี่ย โอ้ยดีนะ นึกคิดขึ้นได้ ลืมเอาพลาสติกออก <laughs> เกือบไปแล้วโถ่เอ้ย ดีนะที่เรายังเหลือที่อยู่ตรงนี้ โอเค ผมจะใส่เป็นชิปปิ้งครับ shipping conveyor steel เข้าไปตรงนี้ โอ้ เกือบลืม อ้าว พอดีเลย ไม่ได้ เราต้องเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่ได้ให้ตัวเนี้ยมันโดนอุณหภูมิน้อยที่สุด แล้วตัวท่อน้ำกับตัวเนี้ย ท่อน้ำไว้นี่ แล้วก็ตัวควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แทน